ก่อนหน้านี้นะคะเพจเจ๊มอย108ค่ะ ก็ได้ออกมาจับสังเกตความเคลื่อนไหวของคู่มีขนมหมอบุ๊คนะคะว่าทำไมคลิปคู่หวานๆที่เคยลงกันรัวๆเนี่ยถึงหายไปเกลี้ยง TikTok ของหมอบุ๊คเลย งานนี้นะคะก็ทำเอาคนอดสงสัยกันไม่ได้ค่ะว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับคู่นี้กันแน่เพราะปกตินะคะ ทั้งคู่จะปล่อยซีนหวานมาให้แฟนๆเนี่ยได้ตามกรี๊ดกันเป็นประจำพอคลิปหายปุ๊บกระแสในโซเชียลก็ปั่นป่วนทันที โดยต่อมานะคะ ฝ่ายเพื่อนสนิทของมีขนมอย่างภูผานะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ค่ะ ฝากชาวเน็ตนะคะว่าอย่าโยง อย่ารีบ อย่าฟ้าวค่ะ เหมือนอยากจะบอกให้ทุกคนเนี่ยใจเย็นๆกับเรื่องนี้ก่อน แล้วนอกจากนี้นะคะก็ได้ทำการไลฟ์ด้วยนะคะ แล้วบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเลย เดี๋ยวยังไงเราไปฟังคลิปเสียงของภูผากันค่ะ
ผู้จัดการแถลงด่วน เป็นเรื่องทั่วไป เหมือนเรา กินอีกคำหนึ่งก่อน อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวซอ
โดยแฟนๆ นะคะก็แห่มาคอมเมนต์นะคะในคลิปของภูผานะคะว่า อย่างอนกันนาน FC แบบฉันใจไม่ดี งอนแรงจนซ่อนรูป เลิกติดตาม IG เลยเหรอคะภูผาไม่เครียด แสดงว่าไม่มีอะไรหรือเปล่า และไม่เพียงเท่านั้นค่ะมีขนมเองนะคะ ก็ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวค่ะว่า รู้เลยนะ แล้วคอมเมนต์ตอบกลับเช่นกันยิ่งทำให้ทุกคนเนี่ยเฝ้าติดตามเลย เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ที่มีหนมเนี่ยเม้นในโพสต์ของตัวเองกันดีกว่าค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ จากเหตุการณ์เมื่อวานเห็นได้ว่าถ้าเลิกกันจริงๆ น่าจะแบนติดพื้น ตาวิเศษเห็นหมด ถ้าเจไม่เคยทะเลาะกับแฟนก็พอเข้าใจค่ะ คำถามคือทำไมคนเราถึงสะใจกับชีวิตคนอื่น ทั้งๆที่มันสามารถเกิดได้กับมนุษย์ทุกคน ตลก แต่ล่าสุดนะคะบอกเลยว่าคดีพลิกสุดๆค่ะเพราะเพจเจมอย108นะคะ กลับมาอัปเดตว่าคลิปกลับมาแล้วจ้าดีกันแล้วทำเอาแฟนๆเนี่ยโล่งอกไปตามๆกัน เรียกได้ว่าเรื่องราวคู่นี้นะคะ มีทั้งดราม่ามุมหวานจนทำให้คนตามเนี่ยกระพริบตาแทบไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ โดยเจ๊มอยนะคะ ก็ได้คอมเมนต์พร้อมแคปภาพหน้า TikTok ของหมอบุ๊คนะคะว่า กลับมาแล้วหายงอนแล้วล่ะ งอนนานไม่ได้ หมอเขากลัวกูรวบหัวรวบหาง เห็นกูยืนจ่อรอคิวอยู่หน้าประตูหมอรีบหายงอนมีเลย โดยฝั่งมีขนมนะคะ ก็ได้คอมเมนต์ในโพสต์ของตัวเองว่า เรื่องนี้อย่าไปโทษพี่บุ๊กเลยค่ะ เพราะชีบล็อกก่อน ชีปิดแอป 360 ฮีเสียใจ ฮีเลยเก็บรูป ฮีบอบบางขนาดนี้อย่าไปโทษฮีเลย แล้วแฟนๆนะคะ ก็มาตอบกลับคอมเมนต์ของมีหนมว่า เอ็นดูมาก เรายังทำเลยค่ะเวลางอนแฟน เก็บหมดนี่เรื่องปกติ ไม่ทำกับเฮียแบบนี้อีกนะคะ เอ็นดู ฮีรักมาก ฮีเสียใจมาก เอ็นดูกำนัน เราก็ลบหมดทุกโพสต์ ไม่เก็บ เขาไม่เคยเป็นกันหนอคนที่ดราม่าอ่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนบอกเลยว่าอาจจะเปิดมาดราม่านิดนึงแต่จบสวยนะคะทุกคน ชาวเน็ตอย่างเรานะคะ ก็เตรียมรอชมซีนหวานๆของมีขนมหมอบิ๊กกันต่อไปเนาะตอนนี้คือสบายใจแล้วล่ะ